สวัสดีครับ สวัสดีบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ครับผม วันนี้มาเทสว่าวใหม่ครับ ทั้งหมด เจ็ดหนุ่มเหินฟ้าครับ น้องแดงเม็ดยี่สิบครับผม เริ่มจากหมายเลขหนึ่งเลยครับ เทสตัวที่หนึ่งครับผม น้องแดงเม็ดยี่สิบครับ วันนี้ลมดีมากฮะ มาทั้งหมดเจ็ดหนุ่มเหินฟ้าครับผม ที่หนึ่งครับ น้องแดงเมตรยี่สิบโอ้ โหติดลมไปแล้วโอ้ติดลมแล้ว โอ้โหติดลมเลย อ๋อติดลมแล้ว โอ้โหขึ้นตรงดิ่งเลย โหขึ้นสวยมากนะปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือก ปล่อยเชือกก่อนปล่อยเชือกก่อน ติดลมไปแล้วครับน้องแดงเมตรยี่สิบ หมายเลขหนึ่งครับผม โหขึ้นตรงดิ่งเลย สนุด้านล่างครับ โอเคผ่านครับ ตัวแรกติดลมไปแล้วครับลมแรงมาก น้องแดงเมตรยี่สิบ ติดลมไปแล้วครับตัวแรก น้องแดงเมตรยี่สิบ โอ้ลมแรงมาก ผ่านเลยผ่านเลยแบบนี้ผ่านเลยผ่านเลย ตัวแรกครับน้องแดงเมตรยี่สิบ โอ้โห เทสเดียวติดลมเลย โอ้เทสเดียวติดลมเลยน้องแดงเมตรยี่สิบ ลมแรงมาก สนุกลั่นมาก ลมแรงมาก โอ้โหไม่หมุนไม่หมุน เดี๋ยวจะว่าวลงฮะ